สวัสดีครับทุกคน ลุงเคเอง
มาเรากำลังจะไปซื้อก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับในซอยวัดด่านสำโรงก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่ครอบครัวเรานี่ติดใจมากนะครับกินแทบทุกอาทิตย์เลยไป
เรากำลังเดินทางไปที่ไหน
นี่นะครับใครเดาไม่ถูกว่าอยู่ตรงไหนนะครับก็ด่านสำโรง 56/1 นะครับปากซอยเลย
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดละอองดาวนั่นเอง
จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดละอองดาวนะครับ ตรุษจีนก็จะมีขายพวกนี้ด้วยนะ ไก่ไหว้ขนมเข่งขนมถ้วยฟูขนมเทียน
ของเด็ดของดีน้ำซุปนี่เจ้มจนสุดๆที่นี่นะครับถือเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดในตำนานเลยนะย้ายออกมาจากซอยลิขิตนี่ขายดีกันแบบเทน้ำเทท่าเทซุปเททิ้งกันเลยทีเดียวนะครับเนี่ยป้านี่หั่นเป็ดกันแบบโอ้ยมันมือกันเลยทีเดียวนะครับเนี่ยที่นี่เขาก็มีเส้นทุกอย่างนะครับยกเว้นหมี่หยกหมี่เปาะเครื่องของป้านี่จัดเต็มสุดๆมีทั้งเลือดตับปอดไส้เนื้อเป็ดปีกขาน่องครบถ้วนนะครับควรจะเป็นบะหมี่เป็ดแล้วก็เป็นคะน้ากับถั่วงอกนะครับ
นี่ป้าดาวย้ายออกมานานยังครับ
รู้สึกได้แค่2-3 เดือนแล้ว
2-3 เดือนเองนะ แต่ข้างในก็มีคนกินเยอะแล้วเนาะ
ข้างในก็เยอะข้างนอกก็เยอะ
ย้ายออกมาอำนวยความสะดวกให้ลูกค้านั่นเองนะครับเนี่ยก็มาหาซื้อกันง่ายขึ้นนะครับบอกเลยว่าอร่อยจริง
โอ้ยรถเสียงดังจัง นี่นะครับก็ยืนรอคิวกันยาวๆไปเลยนะครับขายดีจัดนะผมก็5 ถุงก็ไปแล้วอ่ะแล้วก็ลูกค้ามาไม่ขาดสายเลย บางคนก็บอกเฮ้ย เนี่ยทั้งวันอ่ะขายทั้งวันอ่ะเก็บตังค์ทอนตังค์ปกติมาแบบคิวแรกๆนี่จะได้กินกี่โมงครับ
อ๋อแล้วแต่ป้าเสร็จแล้วลูก
<laughs> เห็นป้ายเขียนบ่าย 3บางทีมา 10 โมงยังไม่ได้กินเลย
เขียนไปอย่างนั้นแหละลูกสาว
<laughs> เขียนไว้อย่างนั้นแหละ
พูดเลยว่ายอดเยี่ยวกระเจียวเทียมกันเลยทีเดียวนะครับปิ้งก๋วยเตี๋ยวเป็ดธรรมดาอยู่ที่50นะครับพิเศษก็อยู่ที่60เท่านั้นเองมาหาซื้อกันได้นะครับตอนนี้ก็ได้แล้ว5ถุงนี่เดี๋ยวเรากลับไปนั่งกินที่บ้านกับครอบครัวให้อิ่มหนำสำราญกันเลยดีกว่าฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย